ระบบการศึกษาของไทยเราเนี่ยนะครับกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าทำไมการลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ถึงไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของความอยู่รอดสำหรับอนาคตของประเทศเราเลย ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ โลกเปลี่ยน การศึกษาต้องเปลี่ยน มันไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆนะครับ แต่มันคือเสียงเตือนดัง ๆ เลยว่า วิธีการเดิมๆที่เราเคยเชื่อมั่นกันมาตลอดเนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกแล้วในโลกยุคใหม่ แล้วอะไรล่ะที่ว่ามันเปลี่ยน โอ้โห เยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นทุกวัน จนอาจจะมาทำงานแทนเราได้ โลกที่ทุกอย่างมันผันผวน คาดเดาอะไรไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งสงครามในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งหมดนี้กำลังบอกเราเป็นนัยๆครับว่า ทักษะที่เคยจำเป็นในวันวานกำลังจะกลายเป็นของที่หมดอายุอย่างรวดเร็ว แล้วการศึกษาของเราจะนิ่งเฉยอยู่ได้ยังไงล่ะครับ ภาพนี้มันโอ้โห เห็นภาพชัดเลยนะครับ จากยุคที่เราต้องใช้ฟิล์มถ่ายรูป แล้วก็ต้องรอลุ้นตอนล้าง มาถึงยุคที่ เอ ไอ อย่าง ChatGPT สามารถสร้างสรรค์อะไรให้เราได้ในพริบตา คือการเปลี่ยนแปลงมันก้าวกระโดดไปไกลขนาดนี้ แล้วการเรียนการสอนของเราจะยังย่ำอยู่ที่เดิมจริงๆหรอคะ โอเค นั่นคือความท้าทายจากโลกภายนอกนะครับ แต่พอมองกลับเข้ามาในบ้านเราเองเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาเฉพาะตัวที่มันซ้อนเข้ามาอีกชั้นหนึ่งเลย ซึ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกสวยๆแล้วครับ แต่มันคือทางรอดเดียวที่เรามี เรื่องนี้เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัว นั่นก็หมายความว่า ภาระในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมทั้งหมดกำลังจะไปตกอยู่บนบ่าของคนรุ่นใหม่ ที่มีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าพวกเขาแต่ละคนต้องเก่งขึ้น ต้องมีทักษะสูงขึ้นกว่าคนรุ่นก่อนๆมาก นี่คือแรงกดดันมหาศาลที่ส่งตรงไปถึงห้องเรียนเลยนะคะ และพอมาดูตัวเลขนี้ยิ่งน่ากังวลเข้าไปอีกครับ เกาหลีใต้ทุ่มงบวิจัยและพัฒนาไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ญี่ปุ่น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์หันกลับมาดูที่ไทย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ช่องว่างที่เห็นนี่มันสะท้อนว่าเรากำลังตามหลังเรื่องนวัตกรรมอยู่เยอะมาก ซึ่งรากฐานนี้สำคัญที่สุดของนวัตกรรม ก็คือคุณภาพของคนที่มาจากระบบการศึกษาของเรานั่นเอง แล้วคำถามคือทำไมล่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ระบบการศึกษาของเรายังดูเหมือนติดหล่มอยู่แบบนี้ ในส่วนนี้เราจะมาลองวินิจฉัยถึงรากของปัญหากันครับ ผมว่านะคำถามนี้หลายคนต้องเคยถามตัวเองแน่ ๆ ตอนนั่งอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมครับ เราเรียนเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรทำไมวิชาที่ต้องใช้ในชีวิตจริง อย่างเรื่องการเงิน การจัดการอารมณ์ หรือการสื่อสาร กลับไม่มีใครสอนในโรงเรียน นี่แหละครับ คืออาการของปัญหาที่ชัดเจนที่สุด เขาเปรียบเทียบการศึกษาไว้เป็นสองเส้นทางครับ ทางแรกคือเส้นทางโค้ง หรือก็คือระบบเดิมๆของเรานี่แหละครับ ที่มันยาวอ้อมค้อมเรียนไปตั้งหลายปี สุดท้ายอาจจะไม่ได้ไปถึงเป้าหมายด้วยซ้ำ กับอีกทางเลือกหนึ่งคือ เส้นทางตรงครับ ที่มุ่งเน้นการค้นหาและพัฒนาศักยภาพที่แท้จริงของผู้เรียนแต่ละคน แล้วก็เชื่อมต่อไปสู่อาชีพได้เลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเส้นทางนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรม การเรียนรู้กันเลยทีเดียว จากแบบเดิมๆ ที่เราเป็นฝ่ายนั่งรอรับความรู้ เรียนไปตามหน้าที่ทิศอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้ ไปสู่วัฒนธรรมใหม่ที่โลกต้องการคือ ต้องเรียนแบบเชิงรุก เรียนเพราะรักที่จะเรียน กล้าคิดนอกกรอบ แล้วก็เน้นการลงมือทำจริงมากกว่าท่องจำทฤษฎี พอเห็นปัญหาชัดขนาดนี้แล้ว ทางออกมันก็ต้องแรงเหมือนกันครับ นี่ไม่ใช่เวลาสำหรับการปรับแก้นิดๆหน่อยๆ หรือปฏิรูปแล้วครับ แต่เรากำลังพูดถึงการปฏิวัติกันทั้งระบบเลย และนี่คือพิมพ์เขียว ห้า ข้อที่ถูกเสนอขึ้นมาเพื่อการปฏิวัติครั้งนี้ครับ จะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกมิติเลยนะ ตั้งแต่โครงสร้างอำนาจข้างบน เนื้อหาที่สอน คนที่จะมานำการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเมืองที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงหัวใจที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนบทบาทของผู้เรียนเอง เรียกได้ว่าเป็นแพ็กเกจที่ต้องทำไปพร้อม ๆ กันทั้งหมดค่ะ แต่ใน ห้า ข้อนี้มีข้อที่เป็นเหมือนหัวใจ เป็นจุดคานงัดของทุกอย่างเลยครับ นั่นก็คือข้อแรก ต้องเปลี่ยนการบริหารจัดการ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการกระจายอำนาจนั่นเอง เพราะถ้าอำนาจยังรวมศูนย์อยู่ที่เดิม ข้ออื่นๆที่เหลือก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และถ้าถ้าเราทำทั้งหมดนี้ได้จริง ๆ ล่ะ ภาพสุดท้ายของการศึกษาไทยมันจะออกมาเป็นยังไง เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากเห็นคืออะไร เรามาดูกันครับ นี่แหละครับ เป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดทำให้การศึกษากลับมารับใช้ชีวิตของผู้เรียนจริง ๆ ไม่ใช่เรียนไปแล้วเป็นภาระ การศึกษาที่ช่วยให้คนคนหนึ่งค้นพบตัวเอง สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ และสร้างอาชีพที่เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ นี่คือเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจได้จริง ๆ ครับ และอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ความฝันนะครับ เพราะมีคนทำสำเร็จมาแล้ว ดูตัวอย่างประเทศเหล่านี้สิครับ เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ฟินแลนด์ หรือจีน ทุกประเทศที่เห็นนี้เคยอยู่ในจุดที่ลำบากมาก่อน แต่พวกเขาใช้การลงทุนในการศึกษาที่ถูกทาง เป็นเครื่องมือสำคัญในการพลิกชะตาของชาติ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่ามันเป็นไปได้ครับ แน่นอนว่าเราจะไปลอกเขามาทั้งหมดก็คงไม่ได้ ประเทศไทยเราก็มีแนวทางของเราเองครับ และหนึ่งในแนวทางที่ถูกเสนอขึ้นมาก็คือ การนำศาสตร์พระราชามาเป็นเข็มทิศนำทาง เพื่อให้การพัฒนาของเรามันมั่นคง ยั่งยืนและเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย หลักการของศาสตร์พระราชานี่ มันเป็นขั้นเป็นตอนที่เข้าใจง่ายมากเลยนะครับ คือเริ่มจากพื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดก่อน นั่นก็คือทำให้อยู่รอดให้ได้ก่อน พอยืนบนขาตัวเองได้แล้วก็ก้าวต่อไปสู่ขั้นพึ่งพาตนเอง และเป้าหมายสูงสุดก็คือการสร้างความยั่งยืนให้กับชีวิตและสังคมในระยะยาว ดังนั้น ถ้าเป้าหมายของการศึกษาคือการกลับมารับใช้ชีวิตของผู้เรียนจริง ๆ ศาสตร์พระราชาก็เปรียบเหมือนแผนที่นำทาง ที่จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างมั่นคง และไม่หลงทางนั่นเองครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว และเป็นคำถามที่สำคัญที่สุด เมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดนี้แล้ว อนาคตของการศึกษาไทย แท้จริงแล้วอยู่ในมือของใครกันแน่ ประโยคนี้อาจจะฟังดูเจ็บ แต่มันคือความจริงของโลกยุคนี้ครับ ความสำเร็จในห้องเรียนแบบเดิมๆเนี่ย มันไม่ได้รับประกันอะไรอีกต่อไปแล้ว มีเพียงคนที่มีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษใหม่เท่านั้นที่จะมีตั๋วเบิกทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้ ใบปริญญาอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกต่อไปแล้วครับ นี่อาจจะเป็นการปรับ mindset ครั้งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ คือการยอมรับว่ากระบวนการเรียนรู้นั้นสำคัญกว่าตัวความรู้ที่เราท่องจำกันมา เพราะความรู้มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่กระบวนการในการเรียนรู้และปรับตัวต่างหาก คือทักษะที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต คำถามคลาสสิกเลยนะครับ แต่ก็ยังจริงเสมอ เราจะตัดสินปลาด้วยความสามารถในการปีนต้นไม้ได้หรอ คำถามนี้มันสะท้อนกลับมาที่ระบบการศึกษาของเราเต็มๆเลยครับ ว่าเรากำลังใช้ไม้บรรทัดอันเดียวกัน วัดเด็กทุกคนที่มีความถนัดและความสามารถแตกต่างกันอยู่หรือเปล่า และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของพวกเราทุกคน ในเมื่อความต้องการของโลกยุคใหม่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เราจะสร้างระบบการศึกษาที่ช่วยให้เด็กแต่ละคนได้ ค้นพบว่าตัวตนของเขาคือใคร แทนที่จะยัดเยียดบอกเขาว่าเขาควรจะเป็นอะไรได้อย่างไร นี่คือคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ